สัญญาณที่ความสัมพันธ์เป็นพิษ วันนี้นะคะ ครูนุชจะมาบอกถึงสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่เป็นพิษ และความสัมพันธ์เป็นพิษ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ1นะคะ ทุกอย่างคุณให้ไปเพียงฝ่ายเดียว คุณให้ออกไปเพียงฝ่ายเดียว คุณให้ไปหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ คุณไม่เคยได้รับใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องมาจาก 100% กับ 100% มารวมกัน มันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและมีคุณภาพใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณยืนอยู่จุดไหนในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยังคงทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ โดยที่ผู้ชายเนี่ยก็ไม่ได้พยายามให้ความสัมพันธ์นั้นเติบโตขึ้นเลย มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าคุณจะอยู่กับใครบางคนที่เขาส่งเสริมทั้งด้านกายภาพ ด้านจิตใจ ด้านอารมณ์ของคุณให้เติบโตและมีความสุขมากขึ้นนะคะ ข้อ2 การสื่อสารที่ปิด การสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญกับความสัมพันธ์มาก ดังนั้นถ้าการสื่อสารที่มันไม่โอเค มันเป็นการสื่อสารที่ปิด เขาไม่เข้าใจในการสื่อสารของคุณ และเขาก็ปล่อยให้คุณเนี่ยแก้ปัญหาแต่เพียงลำพัง มันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมากๆนะคะ และมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าสาวๆเจอแบบนี้ก็ควรจะก้าวถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ข้อ2คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะระบายออกมานะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยมีเวลา ส่วนตัวที่มีค่าร่วมกันและมีความสุขร่วมกัน แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี่ยที่คุณเป็นฝ่ายที่เริ่มแต่เพียงฝ่ายเดียว คุณต้องการแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเริ่มอยากจะมี priority มี เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความสุขและอยากจะระบายออกมา เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะคะ ถอยออกมานะคะ ข้อ4 คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่สนับสนุนในความฝันของคุณนะคะ ผู้ชายที่เขารักคุณนะคะ เขาจะสนับสนุนในสิ่งที่คุณต้องการ สนับสนุนในความฝันในความปรารถนาของคุณ ซึ่งมันจะส่งเสริมให้ความฝันเป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่ถ้าผู้ชายที่เป็นพิษ เขาจะไม่สนับสนุนความฝันของคุณเลย และเขาจะยังต่อต้านความฝันของคุณด้วย เมื่อเจอผู้ชายแบบนี้นะคะ คุณเนี่ยไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณฝันและหวังไว้นะคะ คุณจงก้าวเดินออกมาจากผู้ชายแบบนี้นะคะ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่เป็นพิษค่ะ ข้อ 5 คุณเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่ปลอดภัย คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้เลย และคู่ของคุณเนี่ยเขาก็เริ่มจะมองคุณเป็นตัวตลก มองคุณแปลกๆ แล้วก็หัวเราะคุณ มองคุณเหมือนเป็นตัวตลก จนคุณต้องถามกับตัวเองว่า What's wrong with me ฉันทำอะไรผิดเหรอ คุณเนี่ยจำไว้เสมอนะคะว่า คุณเนี่ยสวยทุกมุมมอง คุณเนี่ยคู่ควรกับคนที่เขาเนี่ยรักในแบบที่คุณเป็น ดังนั้นถ้าคุณเจอผู้ชายที่เขามองคุณเป็นตัวตลกแบบนี้นะคะ คุณจงออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้เลย และรอ จนกว่าจะเจอผู้ชายคนที่เขารักคุณด้วยหัวใจเขาจะรักในแบบที่คุณเป็นรักในร่างกายรักในตัวตนของคุณทุกๆอย่างนะคะนี่ก็คือ5ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและผู้ชายที่เป็นพิษถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยเจอความสัมพันธ์เจอผู้ชายแบบนี้ในลิสต์ที่คุณนุชบอกนะคะก็ควรจะพิจารณาแล้วก็ควรจะหยุดความสัมพันธ์นี้ได้นะคะเพราะว่าอะไรก็ตามผู้ชายในโลกใบนี้ยังมีมั่งคั่งมากมายเหลือเฟือนะคะคุณควรจะรอจนกว่าจะเจอคนที่ใช่นะคะและถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับสาวๆก็ฝากกดติดตามเพจคุณนุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ